แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 14 กันยายน 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ หลังจากที่มติคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้มีการจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็น 2 งวดต่อเดือนนะคะ ล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้แจ้งอัปเดตว่าการจ่ายเงินเดือนข้าราชการสามารถเลือกได้แบ่งเป็น 2 งวดหรือเดือนละครั้งนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินระบุประเด็นร้อนนะคะ จ่ายเงินเดือนข้าราชการยันเป็นทางเลือกข้าราชการเลือกได้แบ่งเป็น 2 งวดหรือเดือนละครั้ง ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 14 กันยายน 2566 นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยถึงข้อสั่งการเกี่ยวกับการแบ่งจ่ายเงินข้าราชการว่าเรื่องนี้รัฐบาลเข้าใจดีเกี่ยวกับข้อกังวลโดยการแบ่งจ่ายเดือนละ2 ครั้งเชื่อว่าจะเป็นการแบ่งเบาภาระ ให้กับข้าราชการและแนวทางนโยบายและแนวทางตามนโยบายจะทำเป็นทางเลือกคือข้าราชการจะเลือกแบ่งจ่าย2 ครั้งหรือเลือกให้จ่ายเดือนละครั้งก็ได้ข้าราชการชั้นผู้น้อยเมื่อเข้ามาทำงานใหม่ก็อาจจะมีปัญหาภาระทางด้านการเงิน อาจต้องมีการแบ่งจ่ายซึ่งทั้งหมดนั้นกรมบัญชีกลางจะรับไปดูนายกระบุนะคะขณะที่การปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการตามนโยบายรัฐบาลนั้นนายกยอมรับว่าเป็นแผนการดำเนินการในระยะต่อไปเป็นการอัปเดตล่าสุด 14 กันยายนจากนายกรัฐมนตรีนะคะว่าเงินเดือนข้าราชการสามารถเลือกรับได้2แบบก็คือแบบ2งวดหรือเดือนละครั้งเหมือนเดิมนะคะ